สวัสดีครับวันนี้ผมอาโคยน้อยนะครับวันนี้ครับเพื่อนๆเราจะพาไปดูเจ้าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าของเราคันใหม่กันนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราพาไปทำลูกห้าสิบหกนะครับย้ำเลยว่ามีคนถามมาว่าคันนี้จะทำลูกโตไหมก็คือทำสเต็ปแค่ห้าสิบหกนะครับแล้วก็ผมบอกว่าเป็นสเต็ปใช้งานกำลังอัดก็ไม่น่าจะเยอะมากแต่ว่าเดี๋ยวเราจะ test จี พี เอส กันให้ดูนะครับเพื่อนๆว่ามันจะได้เยอะขนาดไหนแต่คลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราพาไปดูแบบว่าเป็นคลิปประกอบเครื่องเจ้าลูกห้าสิบหกช่างห้าแล้วกันเอ้ยไม่ใช่ พูดผิดลูกห้าสิบหกแล้วกันนะครับเพื่อนๆว่าเปลี่ยนอะไรบ้างเพราะว่างบมันก็ประมาณสักจุดๆๆๆนะครับสี่จุดนั่นแหละก็ ปลายๆประมาณพันปลายๆนะครับเพื่อนๆหมายถึงเกือบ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  เกินเกินครึ่งหมื่นอะไรอย่างเงี้ยนะครับเพื่อนๆเราไปดูกันว่าเกจะเปลี่ยนอะไรบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราไปเจอกันที่ร้านช่างเต้เลย นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้รถก็อยู่ตรงนี้นะ ก็เรียกว่าเดี๋ยวเราจะทำกันสเปคห้าสิบหกมิลนะครับเพื่อนๆอันนี้ก็คือลูกเดิมเลยนะลูกเดิมคือจริงๆผมว่ามันก็ยังโอเคอยู่นะแต่ตอนที่เราดูปลอกเนี่ยมันดูเหมือนปลอกรวมๆนะครับเพื่อนๆลูกไม่เห็นเป็นรอยถลอกอะไรเลยวะ ลูกยังปกติอยู่เลย เพื่อนบอกว่าเป็นรอยถลอกมันก็เลย ก็เลยจะทำใหม่นะครับมันเป็นห้าสิบหกนะ ก็เดี๋ยวอาจจะเป็นคาบูเอ็นโปก็ได้นะครับเดี๋ยวเราก็ค่อยว่ากันเพราะตอนนี้ก็จอดอยู่นะครับ นี่ยังจอดอยู่ครับเพื่อนๆอันนี้คือเราทำให้ดูนะว่าตอนนี้เนี่ยอยู่ในสภาพนี้นะครับไม่ได้ไปไหนนะครับเพื่อนๆก็เดี๋ยวอาจจะฝุ่นเกาะใยเกาะอีกสักนิดนึงไป เราดูแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูตอนประกอบ โอเคครับเพื่อนๆอันนี้ก็จะเป็นเอ่อลูกห้าสิบเท่าไหร่นะ ห้าสิบ ห้าหกนะครับเพื่อนๆนี่ ก็จะเป็นนี้เลยแล้วก็เข็มนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะ ประกอบกันเพราะว่าชิวๆนะครับวันนี้ แล้วนี่ก็จะเป็นเสื้อ เสื้อตัวนี้มั้งเสื้อเดิมครับเพื่อนๆเปิดพอร์ตนิดหน่อยนะครับไม่ได้เปิดเยอะมาก นี่ก็เดี๋ยวรอช่างเต้ทำปาดเอ่อก็เรียกว่าอะไร บอดแยงวาล์วอะไรก่อนนะครับเพื่อนๆแล้วก็เปลี่ยนแล้วก็เปลี่ยนแผ่นคลัตช์ด้วยนะครับนี่ ก็คือแผ่นคลัตช์เนี่ยของเดิมมันน่าจะหมดแล้วมั้งหรือว่ายังไงไม่รู้นะครับเพื่อนๆก็คือเราจะเปลี่ยนใหม่ด้วยเลยนะครับทีเดียวคือเรียกว่าเปลี่ยนกันทั้งเครื่องเลยนะครับให้มันจี๊ดจ๊าดใหม่ๆหมดเลยนะครับวัยรุ่น
Coming with that in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling
เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ศูนย์รวมความมั่งคั่งด้านการเงินใครที่คอเกมอยากเล่นเกมหรือว่ามีเวลาว่างเยอะมากก็ต้องไปร่วมเล่นเกมกันได้นะครับผมนะที่ เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ ใครอยากสมัครนะครับหนึ่งนาทีแล้วก็ฝากถอนก็ไม่เกินสองนาทีนะครับที่สำคัญยังมีแจ็คพอตที่แตกง่ายมากๆครับเพื่อนๆที่สำคัญเพื่อนๆอย่าลืมแคปหน้าจอนี้ไปด้วยนะครับเพราะเขาจะได้รับสิทธิพิเศษเพิ่ม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทุกคนนะครับถ้าใครอยากเล่นเกมก็แอดไปได้เลยครับผม เอส ไอ เอ็น ดับเบิลยู สิบ
away. Make me wanna savor every moment slowly, slowly.
Let me tell 'em I love how you put it on.
โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ทำการประกอบชุดคลัตช์กันแล้วนะครับนี่ ชุดคลัตช์นะครับก็คือเปลี่ยนคลัตช์ใหม่ด้วยเลยมั้ง เปลี่ยนคลัตช์ใหม่ด้วยใช่ไหมช่าง นี่นะครับเพื่อนๆคือเปลี่ยนคลัตช์ใหม่เลยทีเดียวนะครับ ไปเดี๋ยวเรารอทำ ใส่คลัตช์สิบล้อกันเลยทีเดียวโอ้โห เดี๋ยวเรารอทำการแสดงครับเพื่อนๆเพราะว่าเนี่ยเป็นยางใหญ่นะ ไม่เน้นแรงเน้นขับใช้งานนะครับ ขับสนุกสนุกก็พอ นี่
แค่อะไรบ้าง
ใช่แล้ว อ่าโอเคครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราลุยกันต่อเดี๋ยวเราไปดูกันว่าประกอบเป็นชุดชุดชุดไปแล้วกันนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือชุดลูกสูบน่าจะหลบวาล์วแล้วนะครับหรือเปล่าเนี่ยหลบวาล์วแล้วครับเพื่อนๆนี่ไป อ่าไปเดี๋ยวเรารอ ตอน test เนี่ยเดี๋ยวเราเป็นอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับเพื่อนๆพวก test จี พี เอส อะไรอย่างเงี้ย ฝากเพื่อนๆติดตามไว้ด้วยนะครับเพื่อนๆถ้าเกิดว่าเป็นคลิป test จี พี เอส ใครอยากดูนะใครอยากดูคลิป test แบบ จี พี เอส อะไรอย่างก็คอมเมนต์มาได้หรือว่า feel การขับของเจ้ารถคันใหม่ก็คอมเมนต์มาได้เพราะว่าหน้าใหม่มันใหม่มันก็คงจะดูหล่อนะครับเพื่อนๆคันนี้นะไปเดี๋ยวเราไปให้ช่างประกอบกันเลยครับ
Away. Make me wanna savor every moment slowly, slowly.
นี่ครับเพื่อนๆ step ลูกก็จะเป็นห้าสิบหก ประกอบฝั่งนี้เดี๋ยวเราก็ให้ช่างเรียงครับ ใส่กรองด้วยได้ไหม ไม่ได้ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ใส่เสื้อสูบแล้วนะครับนี่ เสื้อสูบแล้วก็ลูกนะครับ เพราะอันนี้เนี่ยค่อนข้างจะชิดนะครับไม่เหมือนกับไม่เหมือนกับสีวาล์วนะสีวาล์วเนี่ยห่างมากๆครับเพื่อนๆไปเดี๋ยวเราก็จะประกอบกันต่อนะครับชุดหัว นี่ครับเพื่อนๆตอนนี้ก็เสร็จแล้วแล้วก็ใครที่สนใจฝาสี่วาล์วนะครับกี่บาทนะครับช่าง สี่พันห้าร้อย นะครับเป็นฝาสี่วาล์วใส่ร้อยยี่สิบห้าใช่ไหม นี่นะครับเพื่อนใส่ได้ตั้งแต่ลูกหกหก หกหกใช่ป่ะ อ่านี่ครับนี่ฮะ
หกขึ้นไป
หกหกขึ้นไปนะครับเพื่อนๆนี่ใครสนใจนะก็ สกิดมาได้ได้ทางเฟซผมและเฟซช่างนะครับ นี่ตอนนี้ก็ประกอบเสร็จแล้วนะครับเพื่อนๆนี่จะอยู่ในประมาณนี้เลยนะครับก็ฝากแข้งเนี่ยเปลี่ยนด้วยนะ เปลี่ยนทั้งสองอันเลยนะครับเพื่อนๆนี่นะครับ โอเค เสมอต้นเสมอปลายครับเพื่อนๆสวยมาก ดูดูแค่เครื่องนะครับนี่ สวยกว่าวันแรกที่ซื้อมาเยอะเลยครับแต่เดี๋ยวเราจะต้องเปลี่ยนฝานี้นะครับเพื่อนๆเป็นฝาแบบที่มันเป็นเลสแบบนี้เหมือนกันมั้งมันน่าจะมีนะครับแต่นี้ก็จะเป็นคาบูไปให้ใส่เป็นคาบูเอ็นนะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาฟังเสียงกันครับเพื่อนๆ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้ก็ติดแล้วนะครับนี่ วันเดียวเสร็จครับเพื่อนๆโอ้โหเร็วมากๆครับ โอ้ คือท่อค่อนข้างจะ เงียบมากๆนี่ โอเคครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราก็ประกอบเครื่องกันเสร็จแล้วนะครับ เรียกได้ว่าเป็นสเต็ปห้าสิบหกชักเดิมนะครับเพื่อนๆ ก็คือประกอบวันเดียวเสร็จนะครับ เรียกได้ว่าผมเป็นคนรัดคิวที่ว่าดีที่สุด ไม่ใช่ไม่ใช่ครับเพื่อนๆ คือคนที่ว่าทำสเต็ปดีห้าสามหรือว่าจะเป็นแบบ ร้อยห้าห้าหกอะไรอย่างเงี้ย ส่วนมากจะวันหนึ่งถึงสองวันนะครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆทำหกหกชักห้าเนี่ยก็จะใช้เวลาประมาณ
หกเดือน
<laughs> อันนี้แค่พูดเล่นนะครับ หรือเรื่องจริง เรื่องจริงนะครับเพื่อนๆ แต่อ่ะ
ตังค์ไม่อยู่
เอาแบบนี้ถ้าเกิดว่าเราทำแบบลูกเล็กๆอ่ะคือวันเดียวเสร็จจริงๆครับเพื่อนๆ ไม่ว่าเพื่อนๆจะพาดีมหรือพาเวฟร้อยสิบไปทำห้าสามอ่ะวันเดียวเสร็จจริงๆครับเพื่อนๆ แต่ถ้าเกิดว่าลูกโตอ่ะมันจะช้าเพราะมันส่งเครื่องมืออะไรอีกไง
ใช่มันต้องส่งของไปทำ
เดี๋ยวเรามาแกะกัน เอ้ยไม่ใช่เรามาฟังเสียงครับเพื่อนๆ บอกเลยว่า
ข้อยัง
ค่อนข้างอย่างเงียบคือท่อมันเงียบมันเป็นท่อลูกเดิม แต่คือเขาเรียกว่าอะไรคาบูใช่ไหม
ใช่
คาบูมันดังกว่าครับอ่ะเราให้ดูกันกัน อ่ะ คือบอกเลยครับว่าท่อลูกเดิมค่อนข้างจะเงียบครับ เดี๋ยวเรารอท่อห้าสิบหกก่อนครับ เราสั่งมาแล้ว ผมสั่งแบบหมกๆนะไม่รู้ว่าจะใส่ใช้งานได้หรือเปล่า แต่ท่อใบนี้เนี่ยน่าจะใส่ใช้งานได้นะ
ใช่ใช้ได้
เออ แล้วเดี๋ยวเราก็จะ ติดกองด้วยนะครับเพื่อนๆใส่กองด้วยให้มันเงียบๆเหมือนเดิมแล้วก็ใส่ชุดสีครับ เดี๋ยว อี พี ต่อไปก็ฝากเพื่อนติดตามด้วยละกัน เพราะว่ามันยังเหลือเยอะครับเพื่อนมันยังเหลือไล่น้ำมันเมฆไล่อะไรอีกครับ บอกเลยนะถ้าขับตอนนี้แรงทะลุพุ่งไปเลยครับเพื่อนๆเพราะเมฆหน้าเมฆหลังไม่มีครับ ดูนะนี่ขนาดช้าๆนะ ไม่กินเลยครับเพื่อนๆเบรกหน้าก็ เห็นไหม
บ้าเดี๋ยวนี้เขาไม่ใช้เบรกแล้วเขาไล่เบาเขาใช้ติงกระถัดเอา
เออและบอกเลยว่าเร็วแรงทะลุกำแพงไปเลยครับบุ้ม ประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆเครื่องก็มาในสเต็ปรอๆแล้วนะจากตอนแรกที่ว่าวันแรกที่มันมานะนี่ดูใกล้ๆเครื่องตอนนี้ก็อยู่ในสภาพที่แบบว่าของใหม่ค่อนข้างหมดนะครับแล้วก็ เปลี่ยนฝาคลัตช์ กับฝาจานไฟมาด้วยนะครับอันนี้เนี่ยจะเป็นแบบยิง master coat มานะ ก็คือสี master coat นะครับเพื่อนๆเรา
อ๋อ ไปสับมาแล้วอ่ะ
เออเราเปลี่ยนใหม่มาด้วยนะครับเหลือแค่อันนี้อันเดียวที่ว่าเรายังไม่ได้เปลี่ยนก็คือมันจะใหม่หมดเลยนะครับไปประมาณนี้แล้วกันครับเพื่อนๆสำหรับวันนี้นะครับเครื่องเราก็แอบไปทำห้าสิบหกมาแป๊บเดียวเสร็จครับโอ้โหฝากเพื่อนติดตามมาด้วยแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับวัยรุ่นเพราะว่าวันนี้ก็ เดี๋ยวเราจะขับให้ดูหลังจากที่เราไล่น้ำมันเมฆอะไรครบนะครับไป
Come another in my direction. So thankful for that, such a blessing, yeah. Turn every situation into Heaven, yeah. Oh, you are my sunrise on the darkest day. Got me feeling so.